Image Image Image
โอ้โหเชี่ยแต่ละใบ
เหมือนให้ทำให้คนตายอ่ะ ต้องมีคนตาย
โอ้โห
อื้อหือ complete บัตรแล้ว
แต่แต่ pot มันน่าจะเล็กนะอย่างงี้
เขาจะให้บิว pot
อ๋อเปล่าเปล่าพี่เปล่าพี่เปล่าอย่างงี้ pot น่าจะเล็ก
พันหนึ่ง
อืมคันหนึ่งของแท้
ราคาพันหนึ่งนี่พอไปโดนตลอด
มึงจำราคาคอเหรอ
อุ๊ย พี่หลุยเลสถามพันครับ
มอม
เฮ้ย
Let's go
โอ้
เราโดนอีกแล้ว
โอ้
เยี่ยมไปไม่ได้ไปไม่ได้
Image Image
ทำไม่ได้ เป็นมึงก็ไปไม่ได้
มันไม่มีใครไปได้หรอกแต่อยู่ว่าเอาเมื่อกี้กูถ้า
ใช่พี่
bet แล้วมันมันเด้งกลับมาก็กูก็ยอมอยู่ดีนะไม่มี
เล่งไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
มันไม่มี showdown อ่ะ